วันนี้เราจะพาคุณมาดูกับ True Alpha Hub นะครับ ซึ่งเปิดตัวในช่วงก่อนคริสต์มาสพอดีนะครับ โดยที่แห่งนี้นั้นน่ะทาง True บอกว่าสร้างมาเพื่อกลุ่ม Gen Alpha นะครับ ซึ่งจะมีอายุประมาณช่วง 1 ถึงประมาณ 24 เลยทีเดียวครับ ตอนนี้ก็เรียกได้ว่ามีสิ่งที่ต้องการเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจับมือกับ Small World ให้มีพื้นที่ในการเล่นเกมแล้วก็สร้าง Activity ต่างๆ ได้แบบครบเลยนะครับ โดยราคานั้นเริ่มต้นอยู่ที่ 160 บาทต่อ 1 ชั่วโมงนะครับ ก็เรียกได้ว่าแต่ละจุดนั้นก็มีความเป็นเรโทรมากพอสมควร รวมถึงในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น PS5 นะครับ Nintendo Switch 2 แล้วก็ยังมีกิจกรรมอย่างเช่นการทำโมเดล 3 มิติของตัวเองนะครับ ซึ่งสามารถที่จะทำได้เลยทีเดียวครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับจะมีห้องต่างๆที่เอาไว้ถ่ายอะไรต่างๆ ได้ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกพื้นที่หนึ่งนะครับสำหรับคนที่อยากมาใช้ชีวิตและร่วมกิจกรรมอะไรกับเพื่อนๆ ก็สามารถที่จะมา hang out ได้ที่นี่นั่นเองครับ อย่างไรก็ตามครับ ตอนนี้ได้เปิดให้บริการแล้วนะครับ ก็มีทั้ง service และบริการอะไรต่างๆ ที่เรียกว่าเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ใครที่เดินผ่านสยามสแควร์ซอย3นะครับ อย่าลืมแวะมาดูกันและก็มาใช้บริการได้ที่นี่ แต่ถ้าสมมุติว่าคิดไม่ออกจะใช้อะไรนะครับ ข้างล่างมี True Sphere แล้วก็บริการต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะมาเยี่ยมเยียนได้ที่ True Alpha Hub แห่งนี้ได้เช่นเดียวกันครับ